สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่าย MC ครับ เช่นเคยครับ มีรถสวยๆมาเมื่อไหร่ต้องเอามาให้ชมนะครับ เอามาให้พี่ๆดู เอามาให้พี่เกิดกิเลสถ้าอยากได้เมื่อไหร่คิดถึงต่าย MC 999 นะครับ เราขายรถสวย เราขายรถดี เราขายรถที่มีคุณภาพ ฝากด้วยนะครับพี่ช่องทางติดตามช่อง YouTube ช่องต่าย MC 99 ช่องนี้กดติดตามให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ หรืออีกในเนี่ยหนึ่งนะครับ จะโทรหาต่ายก็ได้นะครับที่เบอร์โทร 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ ไม่ได้ปิดกั้นอะไร หรือจะโทรปรึกษาเรื่องซื้อรถยนต์มือสองจะต้องทำยังไง โทรสอบถามต่ายได้ตลอดเวลานะครับนะที่สำคัญเลยวันนี้เข้าเรื่องรถยนต์สวยๆ Mitsubishi Triton สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปในเกียร์ธรรมดานะครับ ตัว GT เพราะฉะนั้นอย่างที่น้องๆ หรือพี่ๆ ที่ชมอยู่เห็นแล้วล่ะนะครับ คุณน้าคุณอาคุณป้าคุณยายคุณตาเนี่ยแหละนะครับ จะซื้อสดซื้อผ่อนอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งโทรกันคุยกันว่าตัวท็อปตัวสูงตัวใหญ่คันนี้ก็จะเป็นล้อขอบ 18 นะครับลายแม็กจะแตกต่างกับล้อตัว MG ตัว GLS นะครับ ตัวนั้นจะเป็นล้อ 17 แต่ตัวนี้ออปชั่นมาเต็มแน่นอนนะครับดำสวยสดจริงๆพี่สุดจริงๆเลยราคาเบาๆด้วย ที่สำคัญอย่างที่ต่ายบอก MC เปิดทุกวันพี่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นติดต่อได้ทุกวันนะครับ หรือจะโทรมานัดเวลาจะเอ้ยตายรถอยู่ไหมอะไรยังไงได้เสมอพี่คันนี้รถปี 2019 จดทะเบียนพฤศจิกายน 2019 เลยนะครับ ปี 62 จดทะเบียน รถสวยขนาดนี้ไม่ใช้มาน้อยด้วยไม่ใช้มาแค่ 21,000 กิโลนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่องไมเวกนะครับ 2,400 ซีซีไอเรื่องเครื่องยนต์เดี๋ยวเราก็ไปดูกันต่อ แต่อยากให้ดูรอบเลยดีกว่าที่น้องถ่ายเมื่อกี้กล้องซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ปุ่มสตาร์ทเบาะหนังตัว cab ตัว Mitsubishi Triton Plus ตัวยกสูงนะครับในตัว GT มาต่อนะครับ เข้าใจกันโดยรวมนะครับ เดี๋ยวต่ายเปิดภายในภายนอก คันนี้ MC99 และต่ายเนี่ยสนนราคาเปิดราคาขายอยู่แค่ 539,000 บาทครับ 539,000 บาทกับรถวิ่งมาแค่ 21,000 กิโลเนี่ยแหละสวยๆ สดๆ นะครับ ถ้าพี่คุณพี่คุณน้าคุณอาไม่ดาวเลยแม่อยากมีเครดิตอยู่แล้ว มั่นใจตัวเองอยู่แล้ว มีงานทำประจำอยู่แล้ว หรืออาชีพอิสระ แต่มีเครดิตใช้ 9 บาทโปรโมชั่นเรายังออกรถได้อยู่นะครับพี่ก็จะผ่อนอยู่ที่ 11,300 อันนี้ระยะเวลาผ่อนอยู่ประมาณ 6 ปีนะครับ ถ้า 7 ปีก็จะประมาณ 18,900 บาท อ่ะนี่นะครับ หรือใน 1094 พี่ 5561036 094 556 1036 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับผม มาเปิดภายในห้องเครื่อง เนี่ยแหละครับขออนุญาตนะครับต่ายขอค้ำไว้เลยแล้วกันนะ พี่จะได้เห็นแสงจะจะดูรายกันจะจะดูทุกอย่างจะจะเนี่ยแหละครับรถสวยๆเครื่องยนต์เลยอ่ะมาที่ตัวเครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ common rail นะครับของ DAD ของ Mitsubishi เป็นเครื่องยนต์ไมเวก 2,400 ซีซี 181 แรงม้า มาด้วยพร้อมระบบเบรก ABS นะครับ ห้ามล้อ ABS นี่คุมขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ถุงลมอยู่ภายในเก๋งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งคานหน้าสวยๆนะครับ กระจังกันชนไฟหน้า กล้องหน้า เนี่ยแหละกับโลโก้ตาเพชรสวยๆเลยนี่โลโก้อยู่นี่เลยโลโก้มิตซูบิชิสวยๆ อยากได้สวยแบบนี้อยากได้ดีแบบนี้นะครับ MC 99 094 556 1036 มีรถให้พี่แน่นอน ชอบของสวยของดีแบบนี้ มาหาเราซื้อสดซื้อผ่อนอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ปัญหาพี่โทรคุยกัน 094 556 1036 มาภายในห้องโดยสารครับพี่ กล้องซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ เราทราบกันอยู่แล้วล่ะนะซ้ายขวาหน้าหลังในตัว GT ก็จะมีมาแน่นหน่อยนะครับระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าพวงมาลัยฟังก์ชันต่างๆไปเชิญครับ นั่นแหละครับ ระบบเบรกระบบอะไรต่างๆ นะ คู่มืออันดับแรกเข้ามาแล้วให้ดูคู่มือของตัวรถก่อนอยู่ครบนะครับ พี่กุญแจผู้สตาร์ทปุ่มสตาร์ทนะครับ เนี่ยแหละกล้องหน้ากล้องหลังเดี๋ยวเราจะโชว์กัน เดี๋ยวเราจะเห็นกันจะจะ ครับผมเดี๋ยวผมเปิดกุญแจให้หน่อยนะกุญแจอยู่ไกลไปไหม มาแล้วโอเคนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 21,342 กิโลนะครับเนี่ยแหละครับ ระบบจอเครื่องเล่นเครื่องเสียงกล้องมองหลังพร้อมนะครับ ทุกอย่างจะมาเต็มนะครับ ภาษีพรบขาดต่าย MC99 ต่อให้พี่นะครับ ฟรีพี่อันนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันรถยนต์ อันนี้อยู่ในการบริการของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นได้ใจแน่นอนนะครับแอร์วิทยุเครื่องเสียงเครื่องเล่นนะครับ ทุกอย่างแม้กระทั่งไฟต่างๆ ต้องทุกติดครบทุกอย่างนะครับลำโพงข้างไหนเสียลำโพงข้างไหนแตกจัดการให้ก่อนนะครับ ราคา 9,000 บาทนะครับ คันนี้จอดอยู่ที่ MC 999 ปี 2019 พฤศจิกายนวันจดทะเบียนนะครับ เนี่ยแหละต่ายให้ข้อมูลแล้วพี่อยากได้รถสวยอยากได้รถดี คิดถึงเราคิดถึงต่ายหน่อยนะครับ หรือมาแล้วกิ้งกลางหาต่ายก็ได้นะครับ 094-556-1036 วันนี้ต่ายฝากมิตซูบิชิไทรทันสีดำตัวพัดตัวสูงตัว GT เกียร์ธรรมดา 2,400 ซีซีวิ่งมาแค่ 21,000 กิโลไว้ด้วยพี่ให้พี่พิจารณา พี่อยากได้มิตซูบิชิมือ 2 อยู่แล้วคันนี้ป้ายแดง 800,000 UMC 539,000 บาท 094-556-1036 ต่ายไปหารถมาให้พี่ๆต่อ รับรองอีกหนึ่งคันนี้สวยเด็ดแน่นอนครับพี่ขอบคุณครับ